สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อ ช่องที่มีของกินดีดี แซ่บแซ่บพะนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาวันนี้มาดู บันไดกัน นี่ก็จะเป็นระเบียงทางขึ้นเด้อ ตรงนี้ก็จะมีหลอดไฟหลังบ้านหนึ่งหลอด นี่ พี่เพชรจะติดหลอดไฟไว้ตรงนี้หนึ่งหลอด ส่วนตรงนี้ก็ จะเป็นระเบียง แต่จะลดระดับลงมาน้อยหนึ่ง นี่ตอนนี้ นี่ตอนนี้พี่ดำก็กำลังขึ้นเสาอยู่ ระเบียงด้านนู้น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวภูเขา อันนี้ก็จะเป็น หญ้าเทียมสำหรับปู ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมด้านหน้า ข้างบนก็จะเป็นร่มไม้สำหรับ กันความร้อน ฝั่งนี้ก็อีกมุมนึง แนวนี้ก็จะเป็นแนวต้นไม้ที่ลงไว้เมื่อวาน โดยพี่ดีเด้เป็นคนปลูก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกต้นทองอุไรจ้ากำลังงอกงามเลยนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเขาออกดอกจะงดงามขนาดไหน ตรงนี้ก็จะเป็นเปลไว้สำหรับหลบร้อน สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วสวัสดีครับ